ข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือนกลาโหม ทหารกองประจำการ อาสาสมัครทหารพราน ลูกจ้าง และพนักงานราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหม และครอบครัว รวมถึงทหารผ่านศึก และพี่น้องประชาชนทุกคน วันที่ แปด เมษายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของกระทรวงกลาโหม ซึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีที่กระทรวงกลาโหม ได้ยืนหยัดพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ และรักษาความสงบสุขของพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณข้าราชการลูกจ้าง และพนักงานราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหม ที่ได้ปฏิบัติภารกิจและร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของกระทรวงกลาโหม ในตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งขอส่งความปรารถนาดีไปยังครอบครัวของท่าน และพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ได้ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของกระทรวงกลาโหม จนบรรลุผลสำเร็จด้วยดีมาโดยตลอด กระทรวงกลาโหมในยุคปัจจุบันไม่ได้มีบทบาทเพียงด้านการรักษาความมั่นคงของรัฐเท่านั้น หากแต่ยังต้องทำหน้าที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในทุกมิติ ทั้งด้านเทคโนโลยี ภูมิรัฐศาสตร์ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เราจึงจำเป็นต้องปรับตัวปฏิรูปและพัฒนาศักยภาพของกองทัพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโลกยุคใหม่ ในปีนี้กระทรวงกลาโหมได้จัดทำเอกสารยุทธศาสตร์พัฒนากองทัพ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือ White Paper ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการบูรณาการร่วมกันของทุกเหล่าทัพ ในการกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้กองทัพมีความพร้อม มีความทันสมัย มีขนาดที่เหมาะสม และมีขีดความสามารถในการรับมือภัยคุกคามรอบด้าน โดยมีแนวทางการดำเนินยุทธศาสตร์สำคัญ ได้แก่การปรับปรุงกระบวนการตรวจเลือกทหารกองประจำการ เพื่อมุ่งสู่ระบบสมัครใจในอนาคต การจัดหายุทโธปกรณ์ผ่านกระบวนการที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ การพัฒนาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ไซเบอร์ และอวกาศ รวมถึงการเสริมสร้างศักยภาพของกำลังพลสำรองและระบบสรรพกำลังให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้พึ่งพาตนเองได้ และขยายผลสู่เชิงพาณิชย์ภายใต้กรอบกฎหมายที่กำหนด พร้อมกันนี้ยังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน มิตรประเทศและองค์การระหว่างประเทศ เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านความมั่นคง ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก กระทรวงกลาโหมยังคงเดินหน้าพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์ ผ่านการสนับสนุนรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และความสงบสุขของบ้านเมืองเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญในภาพรวมคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมยังได้สนับสนุนการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและปลูกฝังจิตสำนึกสาธารณะตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผมและข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการในสังกัดกระทรวงกลาโหมทุกนาย ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะยึดมั่นและธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ร่วมกันกับทุกภาคส่วน เพื่อนำมาซึ่งความผาสุกของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในโอกาสสำคัญนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดอภิบาลรักษาให้เพื่อนข้าราชการทหารข้าการพลเรือนกลาโหมตลอดจนลูกจ้างพนักงานราชการและครอบครัวรวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกคน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงประสบแด่ความสุขความเจริญและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ